ตอนนี้เป็นเวลา 3:37 นะครับ เมื่อเช้าอ่ะมอมแมมไม่ได้มาหาเรา แล้วเราก็มีงานตอนเช้า เราก็เลยออกจากบ้านช่วงประมาณ 11 โมง เราก็เลยไม่ได้เทเอาอาหารมาให้มอมแมมเลย เนี่ยอาหารมอมแมมอ่ะ เราไอเนี่ยความไว้อยู่ตรงนี้เลย เราไม่ได้ให้อาหารมอมแมมอะไรเลย แล้วก็นี่มอมแมมมานอนรอ มันมานอนรออาหารตัวแต่จับไปทำหมันตอนนี้มันจะหิวข้าวป่ะ
โทรหาหมอก่อนดิ
เนาะ
อืม
มันอุตส่าห์มารออาหารนะจับมันไปทำหมันเลยมันจะเป็นไรเปล่าวะ
อ๋อก็หลังจากนั้นทำเสร็จมันก็ได้
เนาะ
มันก็ต้องอดอยู่แล้วไง8 ชั่วโมงอ่ะ
อ้าวเหรอโหดูดิมันนอนรอน่ารักว่ะ <laughs> นี่นะเดี๋ยวดูมอมแมมดูมอมแมม นี่เขานอนรออยู่นู่นเลย มอมแมม เนี่ยนอนรอ
ป้าเอ๋
ไปบอกลาไข่กัน
ไปหาหมอกัน
ถ้าผมเป็นมอมแมมนะผมจะไม่มาบ้านหลังนี้อีกเลย <laughs> ไปมอมแมม ไปหาหมอไป
กี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อุ้ยมันหิว
ใช่มันหิว
เออไม่เป็นไรจะได้เสร็จไงเดี๋ยวมอมแมมเดี๋ยวพอเข้าบ้านถ้าสมมติว่ามันเข้าบ้านได้อะไรได้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้กิน 3 ซองเลย
วิตามินเลย เออเดี๋ยวให้วิตามิน
ไม่เข้าเว้ยไม่เข้าไม่ยอมเข้า
ของกินอร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวให้ของแพงเลยเอาไหม ให้ขนมฟิดได้ด้วย
ไปแล้วครับก็วันนี้นะครับ บ๊ายบายนะไข่มอมแมม เราอยากให้นายเข้าใจว่าเรารักนายจริงๆเราเลยต้องทำแบบนี้กับนาย
เอาอีกแล้ว มอมแมมร้องอีกแล้ว ร้องรอเลย
นี่นะขึ้นรถมาก็แบบร้องไม่หยุดเลย ขึ้นรถมายังร้องไม่หยุดเลยหล่อใจนึงก็สงสารนะไม่อยากทำหมันให้มันแต่ใจนึงก็สงสารอยากทำหมันให้มัน
มันจะได้ไม่มีโรคแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะได้ไม่ไปข้างนอกอะไรอย่าง
ไม่ไปไหนอ่ะไม่ไปข้างนอกไม่ไปไหน
ไม่หัวไม่หัวรุนแรง
<laughs> ไม่หัวรุนแรง มอมแมมใจเย็น มอมแมม เงียบ
เออเดี๋ยวพาไปกินเอ้ยพาไปกินเดี๋ยวพาไป จะพูดอะไรก็ไม่ได้
ขอวันเดียวครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวจะไม่พาไปทำอะไรอีกเลยมอมแมม
เออใช่ใช่ใช่
ครั้งเดียวพอ
ครั้งเดียวพอ
โอเคนะเงียบ
เอา
<laughs> มันบอกไม่น่ามาบ้านนี้เลย
อุตส่าห์มารอนอนรอตั้งนาน
เขาอุตส่าห์มานอนรอหรอ นะ
ขอโทษนะเพราะเขารักมอมแมมจริง
<laughs> พอถึงคลินิกมันร้องดังเลยเว้ย
ๆมันจำได้
นั่งไม่ติดเลยสงสัยจะจำได้ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วมอมแมมมารักหลอกจึงตัดไข่นะ ใจเย็น มอมแมม ใจเย็น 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 เนี่ยโหแผลเต็มตัวรอยจุดรอยอะไรเต็มแขนเลย ใจเย็นจะได้ไม่ต้องไปลำบากข้างนอก มอมแมม จะได้ไม่ต้องไปลำบากข้างนอก มอมแมม จะได้ไม่ต้องไปลำบากข้างนอกไง อยู่ในบ้าน มันไม่มองหน้าเลยเว้ย มอมแมม มอมแมม อันนี้เราก็ฝากมอมแมมไว้กับหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หลังจาก เอากลับมาแล้วมอมแมมก็คงจะไม่มอมแมมแล้วแหละลีนาจะให้มอมแมมชื่อว่าอะไรนะ
โซโล
ทำไมให้ชื่อว่าโซโล
พอมีลูฟี่แล้วก็มีโซโล
มีลูฟี่แล้วมีลอกี้แล้วก็ต้องมีโซโล
อืม ใช่
<laughs> แผลมันเยอะใช่ไหมมันเลยชื่อโซโล
<laughs> มันไปโซโลมาเยอะ
<laughs>
ถ้ามันมีเจ้าของจริงๆแล้วดูแบบ มันน่าจะแบบดีกว่าเนี้ยหมายถึงว่าแผลเผลอมันคนเขาก็ต้องรักษาถ้าคนจะเป็นเจ้าของถูกปะล่ะ
ตอนแรกผมก็กังวลอยู่แหละว่าแบบเอ้ยมันจะมีเจ้าของหรือเปล่านั่นนี่นู่นแต่ที่ลีนาพูดก็น่าคิดไงว่าเวลามันเป็นแผลมันอะไรเงี้ยถ้ามันมีเจ้าของจริงๆก็คง
อืมไม่มีใครดูแลมันเลย
เขาก็คงทำแผลให้มันหรือว่าดูแลมันแต่อันนี้ไม่มี ก็ขอให้ไม่มีปัญหาแล้วกันนะไม่ได้พามอมแมมไปตัดไข่แล้วเจ้าของแสดงตัวออกมาจะฟ้องร้องจะเอาผิดเอาแมวเขาไปตัดไข่อะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละว่าเราสงสารจริงๆมาแต่ละทีหลอแผลยิ่งแบบคลิปที่เท่าไหร่วะเดินมาแบบขากระเพกเลยอะหรอ
อืม ใช่ใช่
ก็นั่นแหละ ไปกลับไปนอนร้องไห้กัน
เดี๋ยวมารับพรุ่งนี้หมอบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมา
หมอบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาอันนี้ ตอนแรกเราจะทำหมันด้วยอาบน้ำด้วยแต่เขาบอกว่า บังคับแมวมากเดี๋ยวแมวมันช็อก
อืมเดี๋ยวดูก่อนว่าแมว
เดี๋ยวดูก่อน
มันยอมไหม
ตอนนี้ก็เลยทำหมันก่อนอย่างเดียวนะครับ สงสารว่าอุตส่าห์จะมารอกินข้าวโดนพามาตัดไข่หรอ